อ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพลนะครับ วันนี้อยู่กับ KOMATSU PC สองร้อยรุ่นแปด เอ็ม ศูนย์ ครับหรือว่า เอ็ม โอ ตัวท็อปนะครับนี่ รุ่นแปด เสียงค่อนข้างกระหึ่มใช้ได้เลย โคกหนองนาโมเดล โอ้ อะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูหน่อยนะครับ ฝีมือการขุด อู้ นี่ครับผู้ชม ถือว่าผ่านถือว่าสวยงามนะครับนี่ ฝีมือการขุดนี่ โคกหนองนาโมเดล โอ้ถือว่าแกเกาสวยครับเกาขอบสวยเหมือนกันเออน่าจะมีแมคโครน่าจะมีรถดำวิ่งอยู่สองคันนะครับ ไม่รู้ว่าขุดไปเยอะไหม แต่ว่าดินเหนียวนะดิน เออ โอ้เสียงเครื่องยนต์ค่อนข้างที่จะกระหึ่ม กระหึ่มเหมือนกันครับคุณผู้ชม โอ้ ตูดนี่ ยังใหม่ยังกิ๊กอยู่เลยครับ โอ้ มันจะใส่เวียด โอ้รถใหม่ๆเพิ่งแกะกล่องครับคุณผู้ชม เพิ่งจะแกะกล่องมาใช้งาน คันนี้นี่ใช้ปุ้งกีใหญ่ครับ โอ้ก็ดำอีกคันหนึ่งนี่แซะดินก่อนครับดินติดกระบะมาก โอ้ ก็ตอนนี้ก็มีเจ้าร็อกครับวิ่งอยู่คันเดียว ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ลอกหน้านานะผู้ชมนะลอกนาแล้วก็โคกหนองนาโมเดลครับ แถบยโสธรเองตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมอยู่เหมือนกัน สำหรับเจ้าโคกหนองนานี่ โอ้อุ้มดินดีจังเลยผู้ชม ไม่แน่ใจว่าคันนี้นี่เสิร์ฟปุ้งกีมาหรือเปล่านะหรือว่าปุ้งกีใหญ่ใหญ่จัง เสียงเครื่องยนต์ค่อนข้างที่จะกระหึ่มครับเครื่องยนต์KOMATSU ก็เป็นปุ้งกีติดรถครับผู้ชม ศูนย์จุดเก้าสาม ไม่ใช่ปุ้งกีใหม่ครับเป็นปุ้งกีติดรถ แต่ว่าทรงปุ้งกีแบบนี้นี่ค่อนข้างอุ้มดินได้เยอะครับ ดินเหนียวมากผู้ชม ติดฟันติดปุ้งกีครับ โอ้แต่ก็แปลกนะผู้ชมนะผมถ่ายคลิปมาก็เจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วครับยังไม่เคยเจอรุ่นสิบ เอ็ม ศูนย์ เลยนะ ก็เจอแต่รุ่นแปดครับรุ่นแปด เอ็ม โอ หรือว่า เอ็ม ศูนย์ รุ่นแปดรุ่นเจ็ดรุ่นหกรุ่นห้า เจอเยอะครับแต่ว่ารุ่นสิบยังไม่เจอนะยโสธรยังไม่มีใครออกบ่รุ่นสิบนี่ ฝั่งอุบลก็ยังไม่เจอนะผู้ชมนะ เอ้า เดี๋ยวต้องหลบนะครับเดี๋ยวเจ้าดำมาเอาดินแล้ว โอ้รอบนี้เล่นนี่เล่นถอยยาวมาเลย เอาเอาเอาถอยมาลูกพี่ เสียงเครื่องยนต์นี่เป็นที่ เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นเครื่องยนต์ที่กระหึ่มที่สุดครับโอ้ติดกระบะมากผู้ชมดำไม่ออกนะครับนี่ ต้องแค่ต้องแซะกันล่ะครับ ดินเหนียวจัดเลยผู้ชม คือต้องเบาๆนะครับนี่เพราะว่า กดแรงไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวดำร่วงแล้วก็ จะแทงพื้นนะ เอ๊ะคันนี้นี่มีเสียงแปลกๆไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงอะไรนะครับผู้ชม ตอนแรกนี่ผมว่าเป็นเสียงหวีดนะหวีดใส่ท่อไอเสียไม่ใช่นะครับ อ่ะ โอ้ เหนียวสุดๆครับ <laughs> คนขับนี่น่าจะเขินอายกล้องนะไม่กล้าออกกล้องนะครับ <laughs> เอาเดี๋ยวคลิปนี้ขอเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันครับผู้ชมสักสิบนาที พอดีผมผ่านมาเจอนะครับแล้วก็ติดงานด่วนอยู่ตอนนี้ ก็คงต้องรีบไปเคลียร์ธุระตัวเองก่อนนะครับ เดี๋ยววันหน้าวันหลังก็จะมาอัปเดตในเรื่องของ ความสวยของบ่อให้ดูนะครับเผื่อเขาขุดเสร็จนะครับถ้ามีโอกาสได้ผ่านมาทางนี้อีก เอาเดี๋ยวพาผู้ชมเดินอ้อมไปดูอีกฝั่งหนึ่งหน่อยว่ามันเป็นยังไงความสวยของบ่อเขา ก็ทำเป็นโคกหนองนาเป็นพื้นที่เกษตรก็ได้ครับหรือว่า ถ้าตรงไหนนี่ทำเลดีๆ ติดกับถนนใหญ่หรือว่าติดกับทางดำนี่ก็ทำเป็นร้านอาหารได้นะ โอ้ความลึกของเขาเนี่ยน่าจะสุด ก็เรียกได้ว่า สุดบุมสุดอาร์มครับผู้ชมนี่ โอ้เสียดายจังเลยไม่ได้มาตอนที่เขา นี่ครับตอนที่เขาขุดใหม่ๆนะผมไม่รู้นะ พอดีผ่านมาเจอที่ค่อยเห็นครับนี่ ถือว่าลึกอยู่พอตัวครับผู้ชมนักประมาณสัก แปดเมตรได้นะนี่ แปดเมตรโอ้ลึกครับ โอ้ อ่ะนี่ครับผู้ชมโอ้ อ่ะ ก็เรียกได้ว่าจัดกันสุด บุมสุดอาร์มนะกันละครับคุณผู้ชมโอ้โอ้โอ้ผมก็ไม่กล้าไปใกล้ อ่ะเจาะแล้วครับ เอาคลิปนี้ก็เดินทางมาสิบสองนาทีแล้วครับผู้ชม รับชมกันต่อคลิปหน้า อี พี หน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องชอวัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนที่ช่องอัพคลิปลง สำหรับวันนี้ผมแล้วก็ KOMATSU พี ซี สองร้อยรุ่นแปด เอ็ม ศูนย์ ตัวท็อปก็ต้องขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับ ลาละครับ โอ้ เอาเลยลูกพี่จัดกันสุดบุมสุดอาร์มไปเลย โอ้น้ำตกน้ำตก